หนูได้ชุดได้ผ้าละหมาดแล้วก็ได้ผ้าคลุมค่ะ แล้วก็กำลังจะตัดชุดอีกชุดหนึ่งค่ะ ก็ เหมือนทำแบบนี้ค่ะ จีบอะไรแบบนี้หนูทำไม่เป็นแล้วก็หนูก็มาทำให้แบบนี้ค่ะ หนูว่าจบไปเนี่ยค่ะ แบบหนูได้ความรู้หนูก็จะไปเปิดร้านแบบขายออนไลน์อะไรแบบนี้ค่ะ
คิดว่ายากไหมถ้าเกิดว่าตัวเองเปิดร้านขายออนไลน์
น่าจะไม่เกินความสามารถค่ะ
ก่อนหน้านี้เรียน ตัดเย็บพื้นฐานมาครับแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็มาต่อตัดเย็บยกระดับเราใช้เวลา2 เดือนครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่ามาตบๆนิดนึงเรื่องการสร้าง pattern กันใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็ต่อยอดในสิ่งที่เราอยากจะทำครับตอนนี้เราเปิดห้องเสื้อแล้วแล้วก็เราตัด2 เดือนตัดไป4 ชุดแล้วครับ เฉลี่ยชุดละประมาณ 1,300 บาทครับตอนนี้เราไม่มีหน้าร้านครับเราเปิดออนไลน์ และเราก็ walk in ไปวัดตัวลูกค้าแล้วเราก็มาทำของเราที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ pattern ที่ง่ายขึ้นแล้วก็2เทคนิคในการตัดเย็บที่ดีขึ้นเพราะว่าเรามาจากพื้นฐานซึ่งเรา สามารถทำได้กับว่าทำเป็นมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพอเรามาหลักสูตรนี้มันจะทำให้เราสามารถที่จะรู้เทคนิคในการเย็บดีขึ้นทำยังไงให้แบบแขนเสื้อสวยเราเข้ารูปเสื้อได้เราเข้าปกที่สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งแรกเลยเวลาที่เราแบบเหมือนเราเรียนใช่ไหมพื้นฐานมายกระดับด้วยเวลาที่มันกระชั้นชิด อาจจะมีความกลัวอยู่บ้างแต่ถ้าเมื่อเรา ก้าวผ่านมันไปได้เราก็สามารถทำได้นะ เหมือนคิมอ่ะคิมไปวัดตัวลูกค้าอย่างเงี้ยเรามีความกลัวอยู่ในใจแล้วว่าหนึ่งเราไม่รู้เราจะวัดถูกไหมเราอาจจะวัดผิดหรือเปล่า แต่พี่ก็มีความพยายามที่จะแบบว่าเราต้องลองก่อนแล้วเราก็มาปรับกับครูครูก็จะบอกเราว่าอย่างเงี้ยเราวัดมาถูกไหมเรามาแก้ไขกันอะไรอย่างเงี้ยเรา ทำได้ทุกคนควรที่จะมาเรียนเพื่อให้เป็นอาชีพมีความรู้และมันก็จะติดตัวเราไปตลอดเลย ครูแบทใจดีมากแล้วก็เสียสละมากๆเลยนะแบบเราทำงานรับงานมาแล้วเราแบบเราไม่รู้เลยนะด้วยความที่เราทำไม่ได้เรารู้เลยว่าเราทำไม่ได้แต่ครูบอกว่ารับมาเถอะแบบเรา3 ทุ่มเราก็ยังทำกันอยู่นะ3 ทุ่มเรายังทำแบบมุ่งมั่นกันแบบกลับดึกดื่นอะไรอย่างเงี้ยวันหยุดครูยังมาเลยเราก็เกรงใจครูนะแต่ว่าแบบ เรารับงานมาแล้วเราจะทำไงได้เราก็ช่วยกันจนแบบมาถึงตอนนี้เราได้ไป4 ชุดแล้วนะตอนนี้เราทำไป4 ชุดแล้ว ขึ้นชุดที่5 6 7แล้วก็เรา อาจจะเป็นเพราะว่าเราเริ่มทำแล้วเราก็ทำได้แล้วเราก็เปิดร้านเรามี Facebook เรามีห้องเสื้อฟ้าใสเราสามารถ พิมพ์เข้าไปใน Facebook ได้เลยห้องเสื้อฟ้าใสสามารถกดไลค์กดติดตามได้ ขอบคุณครับ